สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ บัสนักเรียนส่งอัดท้ายรถตู้ชน 3 คันรวด เด็กร้องระงมเจ็บกว่า 10 รายนะครับ เมื่อเวลา 07.30 น. วันที่ 23 พฤศจิกายน 58 เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิรัศมีมณีรัตน์รับแจ้งอุบัติเหตุ รถนักเรียนชนกับรถยนต์ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่ 3 ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถคันหน้าเป็นรถสองแถวโดยสารสีแดง สายหนองมนชลบุรีนะครับทะเบียน 10-4667 ชลบุรี ส่วนคันที่ 2 เป็นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าป้ายแดงส่วนคันที่ 3 เป็นรถบัสโดยสารสีเหลืองรับส่งนักเรียนของโรงเรียนพงศิริวิทยาคม ซึ่งเป็นนักเรียนอนุบาลและประถมศึกษาซึ่งมีนักเรียนอยู่ในรถจำนวน 40 คน และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกว่า 10 คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบช่วยเหลือทำการพยาบาล ให้กับเด็กนักเรียนที่กำลังส่งเสียงร้องไห้ด้วยความตกใจและเจ็บปวด สอบถามนายจักรพันธ์ภูนาพรอายุ 40 ปีคนขับรถสองแถวโดยสารกล่าวว่าหลังจากส่งผู้โดยสารลงหมดแล้วกำลังจะกลับบ้านระหว่างทางพบรถยนต์กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยจึงชะลอรถให้ช้าลง แต่รถตู้ที่วิ่งมาด้วยความเร็ว ได้เข้าชนรถของตนอย่างแรงครับและทำให้รถรับส่งนักเรียนวิ่งตามมาเข้าชนท้ายรถตู้อีกทีนะครับ จนทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวคนขับรถทั้ง 3 คันไปสอบสวน ถึงหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไปนะครับ